สวัสดีครับกลับมาพบกับ CATCH5 ครับ วันนี้ผมก๊อฟ CATCH5 ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเช็ครหัสผ่านแอปต่างๆ บน iPhone และ iPad นะครับ ตัวช่วยกันลืมรหัสผ่านนะครับสำหรับคนที่ใช้งานตัวแอปต่างๆนะครับ แล้วใช้งานผ่าน iPhone iPad นะครับหนึ่งในฟังก์ชันของ iCloud เนี่ยก็คือการเก็บรหัสผ่านต่างๆ เก็บไว้นะครับ กรณีที่เราไม่ได้ใช้งานรหัสผ่านหรือ user ตัวนี้นานๆ แล้วอาจจะลืมก็ได้นะ อย่างเช่น WeTV แอป iQIYI อย่างเงี้ย บางทีพี่ก๊อฟก็ลืมว่าเอ๊ะรหัสผ่านมันคืออะไรนะครับ เราดูจากตัวของอุปกรณ์ แต่วันนี้เราจะเข้าไปในตัวของคอมพิวเตอร์ก็ลืมนะครับ เราสามารถนำอุปกรณ์ iPhone iPad เนี่ยมาเช็ครหัสผ่านได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการเช็คนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการเช็ครหัสผ่านแอปต่างๆ บน iPhone และ iPad ได้ง่ายๆครับ พี่ก๊อฟขอทำผ่าน iPad นะ ขั้นตอนง่ายๆก็คือกดไปที่การตั้งค่าครับ กดไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับก่อนจะไปเช็คเนี่ยพี่ก๊อฟอยากแนะนำก่อนว่าเราต้องมาเช็คสิ่งแรกก่อนว่าเรามีการให้เก็บรหัสผ่านไว้หรือเปล่านะครับ ให้เรากดมาที่ตัว Apple ID ของเรานะครับ และกดมาที่ในตัวของ iCloud ครับ iCloud จากนั้นให้มาสังเกตคำว่ารหัสผ่านและพวงกุญแจครับ รหัสผ่านและพวงกุญแจเห็นไหมที่เป็นรูปกุญแจนะฮะนะครับ ตอนนี้ให้สังเกตคำว่าเปิดหรือเปล่า ถ้ายังไม่เปิดให้เปิดไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันจะไม่เก็บรหัสผ่านที่เราใช้งานแอปต่างๆ ไม่สำรองไว้ให้นะครับ ใครที่ใช้งาน iPhone แรกๆเนี่ยพี่ก๊อฟอยากแนะนำว่าให้เปิดเก็บไว้ เพราะเวลาเราหารหัสผ่านเนี่ยมันต้องเสียเวลานะครับ ไปเปิดตรงนี้นะครับ เอาละเมื่อเรารู้แล้วว่าเปิดเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตัวในส่วนของตัวด้านซ้ายนี่คือการตั้งค่านะครับ iPhone ก็เหมือนกันนะครับ ให้ออกจากหน้าตัว iCloud แล้วกดมาที่การตั้งค่าและเลือกมาที่หัวข้อรหัสผ่านครับ รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้นะ มีรูปพวงกุญแจนะครับ รหัสผ่านแตะเข้าไปครับ แตะเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเป็นในตัวของ iPhone เนี่ยก็จะสแกนใบหน้า ถ้าเป็น iPad ก็ต้อง Touch ID นะครับ เพื่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของนะครับ เพื่อเรายืนยันรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ว่าเรายืนยันว่าเราเป็นเจ้าของตัวเครื่องนี้นะครับ ผ่านเข้ามาปุ๊บก็จะมีเรื่องรายละเอียดรหัสผ่านทั้งหมดที่เราเก็บไว้นะครับ อย่างเช่น พี่ก๊อฟยกตัวอย่างอย่างเช่นFacebook เนี้ยก็จะมีรหัสผ่าน Facebook ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราต้องการดูก็กดเข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ แตะเข้าไปครับ นะครับ ก็จะมีชื่อและรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพียงแค่แตะลงไปแล้วก็มันจะแสดงรหัสผ่านของเราให้เห็นเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่จำรหัสผ่านไม่ได้ก็ลองกดมาดูตรงนี้นะครับ หรืออย่างเช่นพี่ก็บอกว่าถ้าเกิดยังไม่ใช้งาน WeTV เนี้ยก็กดค้นหา เห็นไหมค้นหาได้เลย พิมพ์คำว่าแอปที่เรามีอยู่นะครับ ก็กด WeTV คราวนี้ก็จะเป็นในตัวของ WeTV ขึ้นมา เราก็กดเข้าไปดูได้เลย เอ๊ะ ชื่อผู้ใช้งานเป็นอะไร รหัสผ่านเป็นอะไรนะครับ เห็นไหมนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ย อย่างเช่นแอปในตัวสตรีมมิ่งเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ย เราจะลืม เพราะว่าเนื่องจากเวลาเราใช้งานผ่านตัวแท็บเล็ต iPhone ใช่ไหมครับ คราวนี้จะไปดูบนคอมเนี่ยจำไม่ได้นะครับ ก็ให้มากดดูตรงนี้ แล้วเราก็สามารถไปใส่ในเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ หรือจะให้คนอื่นแชร์กันไป ก็ดูได้เหมือนกันนะครับ และนี่คือขั้นตอนในการดูรหัสผ่านแอปต่างๆ บน iPhone และ iPad ได้ง่ายครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรา อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ CATCH5 ครับ